อินทผลัมอัมเดทดาฮานเพาะเมล็ดอายุ 3 เดือน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู อินทผลัม เพาะเมล็ดนะครับ อันนี้สายพันธุ์อัมเดทดาฮานนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ผมซื้อผล สดมาทานนะครับ เป็น อัมเดทดาฮานเนื้อเยื่อนะครับ แต่เป็นสวนประเทศไทยนะ นี่ผมทานสำเร็จแล้วผมก็เอามาเพาะครับ พอได้ประมาณกี่ต้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 12 3 4 5 6 7 8ประมาณ40ต้นครับ 30-40 ต้นได้ นะครับอันนี้ผม ก็เพาะเขาตอนนี้ก็ ตั้งแต่ แช่น้ำเพาะเมล็ดเลยนะ จนถึงวันเนี้ยก็3 เดือน 3 เดือนกว่าแล้วเนี่ยตอนนี้เขาก็มีใบ3 เดือนเนี่ยเขามีใบอย่างนี้แล้วเพื่อนๆเห็นไหม3 ใบนะ1 2 3ส่วนมากจะมี3 ใบ1 2 3ครับ1 2 3 1 2 3คือเหมือนประมาณว่า1ถ้าอายุเขา กี่เดือนเท่าไหร่ใบก็มีเท่านั้นนะครับเนี่ยสังเกตส่วนมากก็จะมี3 ใบเกือบทุกต้นนะ ต้นไหนสมบูรณ์หน่อยก็จะมี4 ใบนะครับตอนนี้นี่ตอนนี้ก็3 ใบอยู่ ยัง3 ใบทุกต้นเลย นี่ ต้นไหนสมบูรณ์หน่อยต้นเขาใหญ่นี่ต้นนี้ใหญ่นะ แข็งแรงอันนี้ก็ จะได้อันนี้ก็ใหญ่อยู่ครับนี่ แล้วต้นไหนที่แบบไม่สมบูรณ์ต้นเขาจะเล็กหน่อยนี่ต้นนี้เล็กนิดนึง นะฮะ สังเกตง่ายๆ ที่ผมสังเกตนะ เจ้าอัมเดทดาฮานใบเขาจะยาวยาวกว่าต้นอื่นนะ เปรียบเทียบกับต้นอื่นเนี่ย นะอันนี้เป็นสายพันธุ์นะ พอไม่ได้เหมือนกัน เนี่ย อัมเดทดาฮานจะยาวครับใบจะยาวกว่า3 เดือนครับ เพาะเมล็ดนะเพื่อนๆนะ ก็ใครที่ทุนน้อยครับก็ลองเพาะเมล็ดดู นะตอนนั้นผมซื้อมาโลละ กี่ร้อยเอ่ย600หรือ700เนี่ย วันนี้วันที่อะไรอ่ะวันนี้วันที่ 6 ธันวาคม 2563นะ ผมซื้อช่วงฤดูกาลครับช่วงกรกฎาคมสิงหา ผมเพาะเขาอ่ะ ประมาณวันที่อะไรล่ะผมแช่น้ำ24 23 24ประมาณเนี้ยวันที่6ก็ประมาณเดือน3 เดือนนิดๆอ่ะ เนี่ยอันนี้3 เดือนนิดๆนะ อัมเดทดาฮานครับ เพาะเมล็ดนะแต่ ต้นนี้เป็นต้นเนื้อเยื่อแต่ทานผลจากที่ผมซื้อมาแล้วก็ เอามาเพาะเมล็ดต่อนะครับเพื่อนๆเอามาดูอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าตอนนี้เขา มีการเจริญเติบโตขนาดนี้3 เดือนของต้นอินทผลัมเพาะเมล็ดนะอันนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบนี้ก่อนครับกับ อินทผลัมเพาะเมล็ดนะครับอัมเดทดาฮานครับ โอเคครับสวัสดีครับ